ขอความ เจริญในธรรม จงมาเกิดมีแก่พระ มหาเถระพระเถระ พระมัชฌิม นวกะ สามเณรน้อย ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา พบกันอีกแล้วนะโยมนะ ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง ได้มานำเสนอที่ไกลด้วยนะโยมนะ ที่วัดภูเก็ต อำเภอปัว จังหวัดน่าน คืนนี้ยังจำวัดที่น่านอีกหนึ่งคืนนะโยมนะพรุ่งนี้ก็ เวลาบ่ายโมงก็ จะบิน กลับ ภูมิลำเนา สมุทรสงครามนะโยม ทำไมต้องมาพักที่ วัด ภูเก็ต อำเภอปัว จังหวัดน่าน ด้วยระโยม หนึ่งพรุ่งนี้ ก็จะมี พิธีการ กิจกรรมต่อด้วยการแจก ทุนการศึกษาให้กับ โรงเรียนปริยัติธรรมสามัญ ที่วัดภูเก็ตแห่งนี้นะโยม แล้วก็ ที่ต้องการอยากจะมาพักวัดนี้นี่ วัดนี้เขามีดีอย่างไรโยม เขาจัดเป็นวัดสเตย์เลยนะโยมนะ เขาจัดเป็นวัดสเตย์ เขาสร้างอาคารเป็น4 ชั้นนะโยมนะ แล้วก็ให้ ทัวร์การท่องเที่ยวมาพักได้เลยโยม ภิกษุสามเณรพักได้ ราคาไม่แพงเลยนะโยมนะ ทุกอย่างบริการไม่แพ้ โฮมสเตย์ไม่แพ้รีสอร์ทใดๆนะโยมนะ ก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่ของวัด ที่จัดบริการ ให้แก่คนไกลคนต่างแดน ได้มาพักผ่อน ไม่ต้องไป เช่า โฮมสเตย์รีสอร์ท ในราคาที่แพง นึกไม่ถึงนะโยมว่าวัด จะมีศักยภาพ มีความสามารถได้มากกว่าที่คิดนะโยม แล้วรอบๆวัดนั้นมันต้องไปไหนโยม มี กาแฟ โบราณตั้งอยู่ในกลางท้องนา แล้วก็มี ศูนย์การค้าของวัดนะโยมนะ ทำเป็น แบบ เดินเที่ยวชมนาแล้วก็ชม สินค้าการเกษตรอะไรไปด้วย ทำดีมากนะโยมน่าทัศนาเลย น่านำไปเป็น แบบฉบับ ตัวอย่างที่ดี ว่า วัด ทำงาน ได้มากกว่าที่คิดนะโยมนะ ทำงานได้มากกว่าที่คิด ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการ วันนี้ไปไหนมาบ้างโยมวันนี้ เช้า ไปทำ กิจกรรมมอบแทงน้ำ ให้แก่วัดบ้านสปันนะโยมนะ ให้แก่วัดบ้านสปัน ที่อำเภอบ่อเกลือตอนเช้า จากนั้น ก็เดินทางไป ฉันเช้า ที่อบต.ออกจากอบต.ก็ ขึ้นไป บนดอยเลยนะโยมนะ ไปทำกิจกรรมบนดอย มีอะไรบ้างกิจกรรมบนดอยนั้นก็มีการ แจก ตู้เย็นนะโยม อาตมาได้เป็นเจ้าภาพตู้เย็นใหญ่หนึ่งตู้ เพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นได้มี ตู้แช่ ได้มีตู้แช่ ถือว่า เป็นที่น่า อนุโมทนา สาธุการเป็นอย่างยิ่งเลยนะโยมนะ ถือว่า โรงเรียนนี้ ไม่มีตู้เย็น ที่จะแช่อาหารนะโยม อาตมาภาพก็ บริการให้เลยนะโยมนะ บริการให้ ทุกอย่างก็ สะดวกประทับใจนะโยมนะ สะดวกประทับใจ เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ มา ขึ้นดอยนี่ฝ่าจะถึงดอยนี่โยม มันไม่ใช่ของง่ายเลยนะโยมนะ ว่าจะมาถึงดอยนี่โอ้โห แสนยาก ลำบาก ลำบากพระอมก๋อยนะโยมนะ คงจะผ่าน ภูเขา หลายสิบลูกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงโอ้โห ถือว่า งานหนัก สาหัสสากรรจ์เลยนะโยม แจกตู้เย็นเสร็จแล้วก็ แจกถุงยังชีพ ให้กับเยาวชน ไม่นึกว่าในประเทศไทยโยมจะมี หมู่บ้านอย่างนี้เกิดขึ้น ยังไม่มีศาสนาเลยนะโยมเท่าที่อาตมาได้สัมภาษณ์กับ ครู ในโรงเรียนมีครู แค่หนึ่งคนนะโยม แต่ว่าสอนเด็ก นักเรียน ตั้งแต่ อนุบาลป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 และยังมีเด็กมัธยม พ่วงอีก5 คน ถามว่าทำไมอาจารย์ต้องทำงานหนักขนาดนี้ เด็กไม่ยอมจากที่อยู่ เด็ก ไม่ยอมจากอ้อมอกของ พ่อแม่ และประเพณีของเขานี่ เขายังนับถือผีอยู่เลยโยม ก็ยังไม่มีศาสนา ก็ต้องว่าไปตามเนื้อผ้า ก็ ภาษากลางภาษาไทยพูดไม่ได้โยม ต้องพูดภาษา บ้านลัวเขาลัว เผ่าลัวเขา แล้วเขามีคติอยู่ว่า คนในหมู่บ้าน จะไป หาคู่ครองนอก เขตหมู่บ้านไม่ได้โยม ถ้าใครไม่เชื่อจะถูกขับไล่จะออกจากหมู่บ้านไปเลย นั่นก็จะต้อง มีคู่ จับคู่สามีภรรยากันเฉพาะในหมู่บ้านเท่านั้นเองนะโยม ประเพณีก็ยังมีอยู่นะโยมนะ แล้ว เขายังนับถือผีอยู่โยม โอ้ย น่าสนใจนะโยมนะ ในประเทศไทยเรายัง มี หมู่บ้านลักษณะอย่างนี้นี่ จะไปโทษใครไม่ได้โยม เพราะว่า อยู่แดนไกลพระ ท่านก็ไม่อยากจะไปโปรดไปโปรดก็ไม่รู้จะกินอะไรนะโยม นั้นทาง ครูบอกว่าถ้าได้ พระ นิสิตอาสาจิตอาสามา ร่วมฝึกสอนเพราะเด็กที่นั่นสมาธิสั้น ครูบอกว่าเด็กสมาธิสั้น จะสอนเรื่องหลักวิชาการนี่ประเดี๋ยวก็ลืมประเดี๋ยวก็ลืม นั้นก็ต้องสอนในหลักในเชิง วิชาชีพ เป็นส่วนใหญ่ น่าคิดนะโยมนะ หมู่บ้านอย่างนี้ยังมีเกิดขึ้น ในประเทศไทยแล้วก็เป็น เรื่องจริงยิ่งกว่าผ่านจอหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะโยมนะ ที่มีถนนตัดเข้าไปถึงได้ก็เพราะได้บารมี สมเด็จพระกนิษฐาราชาธิราชสมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารีท่านเสด็จไปโปรด เมื่อไม่นานมานี้จึงทำให้มีถนนมีไฟฟ้าเกิดขึ้น แล้วท่านก็มอบหมายให้กศน.ช่วยสอน เด็กในหมู่บ้านนี่ ให้ชินกับภาษากลาง นี่ถือว่า ได้บารมี สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรม ราชกุมารี มาช่วยอีกแรงหนึ่งโอ้โหสุดยอดนะโยม หลังจาก ฉันเพลเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้ว เลี้ยงพระเสร็จแล้วก็เลี้ยง เด็กเลี้ยงประชาชนที่มาเป็นจำนวนถึง300คนนะโยมเขาบอกเขาไม่เคยได้กินก๋วยเตี๋ยว จากพื้นล่างเลยเขาไม่เคยได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยอย่างนี้เลยนะโยม เขาบอกเขากินแต่ผัก เพราะก็หาผัก ในหมู่บ้านหน่อไม้นี่ เป็นอาหารมื้อหลักของเขา นี่แหละที่ว่าอาตมาได้เคยกล่าวไว้ว่า หมู่บ้านนี้แหละที่เขายังไม่ต้องการความเจริญ ใครเอาความเจริญไปให้เขาเขาก็ไม่รับนะโยมเขาบอกเขาอยู่ดีมีสุข เขาอยู่อย่างสมถะพอเพียง อยู่แบบสบายอกสบายใจดีอยู่แล้วโยม เขาไม่ต้องขวนขวายอะไรเช้าเขาก็หาของป่า หาของป่า มีอยู่มีกิน แล้วก็ สังเกตดูว่า เด็กอายุ14-15นี่เขาก็จะแต่งงานแล้วนะโยมนะ มันเขาจะมีลูกน้อย เหมือนกับพี่ชายกับ น้องสาวก็พี่สาวกับน้องสาวก็ว่าได้ แต่ตรงกันข้ามไม่ใช่นะโยมไม่ใช่ นี่มันเป็น พื้นบ้านเป็นประเพณีของเขานะโยมนะ อันนี้ก็มาเล่า ให้ญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญ ใจกุศล ได้เปลี่ยนอรรถรสนะโยมนะ เปลี่ยนอรรถรส ว่าเนี่ย เราว่าเรา ลูกหลานเรานี่โรงเรียนติด อยู่กับ รั้ววัดยังไม่อยากจะไป แต่ของเขานี่เดิน5 กิโล7 กิโล ขึ้นเขาลงเขา10 ลูกเขายังไม่ย่อท้ออยู่ เขาอยากจะศึกษาเล่าเรียน ก็ <coughs> มันก็ต่างกัน ด้วยลักษณะอย่างนี้นะโยมนะ ในช่วงบ่ายก็มาแจกให้กับโรงเรียน ปริยัติธรรม <coughs> ที่ อำเภอบ่อเกลือได้โยม วัดบ่อหลวง จากนั้นก็ไปชมบ่อเกลือ <coughs> ซึ่งเป็นเกลือธรรมชาติ ในสมัยก่อนอาตมาเคยมาเมื่อปีพ.ศ. 2537 บ่อเกลือที่นี่ยังเป็นป่าดงดิบเลยโยม จะมี ญาติโยมได้ทำเกลือ เหมือนกับเคี่ยวตาลนะโยมไม่ได้ใส่เสื้อ กระหลังเป็นมันเลยนะโยมนะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ บ่อเกลืออย่างนั้นแล้วมันมีบ้านเต็มไปหมดเลยนะโยม แล้วน้ำ ที่ไหลมาจาก ในเขาที่เป็น น้ำตกเชี่ยวกาดชิมแล้วเค็มปิดเดี๋ยวนี้น้ำเหลือนิดเดียวนะโยม น้ำจะเหลือน้อยแล้ว เนี่ยอันนั้นก็ เป็นไปตาม หลักธรรมชาตินะโยมนะหลักธรรมชาติ มนุษย์เป็นผู้สร้างแล้วก็มนุษย์นี่แหละเป็นผู้ทำลาย แต่ว่าอนาคตที่บ่อเกลือนี่ เจริญแน่นอนนะโยม รีสอร์ท โฮมสเตย์ ที่พักนี่ ไม่พอให้คนได้ พักนะโยมต้องจองกันล่วงหน้า ต้องใช้กระโจมเอาไป กางกันกลางแจ้ง <coughs> ก็ยอมนะโยมนะ ถือว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านนี่ ถือว่าบูมมากนะโยมนะบูมมากบูมสุดๆนะโยม เข้ากับโครงการรัฐบาลที่ ส่งเสริม การท่องเที่ยวไทย ก็ถือว่าการบรรยายธรรมะ ในรูปแบบ ที่เอาประสบการณ์ ที่เป็นจริงแล้วก็จะนำไปใช้ อย่างจังหวัด <coughs> สมุทรสงครามได้บ้าง ก็คือ เห็น วัดวาอารามเขาสะอาด สวยสดงดงามเป็นระเบียบเรียบร้อยรักษามรดกไทย เอาไว้ ให้ลูกหลานได้ เห็น ในเชิงประจักษ์ อันนี้เป็นลักษณะของ วัดพระสงฆ์ในเมืองน่านแล้วก็ประชาชนในเมืองน่าน นั้นจึงสม กับที่สมเด็จพระเทพ ท่านได้กล่าว ชมเชยไว้ เมื่อสมัยท่านเสด็จไปที่วัดอินทราม ท่านบอกหลวงพ่อต้องไปดูที่จังหวัดน่านพระสงฆ์ ที่จังหวัดน่านเรียนพระจิตธรรมจะไม่สอนแต่วิชาการอย่างเดียว จะสอนในหลัก ปฏิบัติเชิง ช่างปั้นช่างเขียน ช่างหล่อ หลายช่าง ถ้าเหลือเรื่องช่าง ทางวังสวนจิตรดาก็จะส่งไปช่วย เพราะนั้นพระสงฆ์จังหวัดน่านจึง เชื่อโยม เห็นความสำคัญ ว่าพระเรา ต้องเป็นช่างด้วย แล้วศึกหาพาใจไปแล้ว ท่านก็มีงานทำ เพราะ งานของช่างศิลปะของวัดเนี่ยไม่มีคำว่าตกงานนะโยม จะเป็นช่างแกะสลักช่างปั้นช่างทองคำ ลงรักปิดทองเนี่ย ตลาดยังต้องการช่างฝีมือเหล่านี้ งั้นท่านจึงมาประจุดประกาย ที่จังหวัดน่านวันนี้ก็มาเล่าให้ พระจังหวัดน่านสามเณรจังหวัดน่านได้ฟังว่าเนี่ย ได้รับคำชมเชยจาก สมเด็จพระเทพท่านกล่าวถึง พระจังหวัดน่านวันนั้นพระจังหวัดน่านนี่ อยู่ใน จิตในใจ ของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์แล้วเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลย ก็เป็นที่ฮือฮา อันนี้ก็ไปเล่าเรื่องจริงให้พระ สามเณรจังหวัดน่านเลยนะอาตมาได้เป็น ประธาน ช่วงบ่าย ก็ได้นำเสนอ ข้อมูล ที่เป็นจริงให้ บอกว่า คนนอก ได้ยินเนี่ยคนนอกปลื้มใจ แต่ คน จังหวัดน่านพระจังหวัดน่าน ก็คงจะปลื้มใจมากยิ่งกว่าอาตมาซะอีกเนี่ย นั่นนี่ก็ ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะโยมนะเป็นสิ่งที่ดี วันสมุทรสงครามเราก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ ให้ สมุทรสงครามเรา เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวเหมือนอย่างท่านผู้ว่าชลัดปุณณสะ ท่านก็ได้เปิดโรงเรียนพายเรือ ขึ้นที่ตลาดน้ำท่าคา อันนี้ก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะทำให้สมุทรสงครามนั้น จะมีประชาชนหลั่งไหลมาท่องเที่ยวทัศนศึกษามา หาความสุขมา พักผ่อนตาม ชายแม่น้ำ นี่ก็ถือว่าเป็น นิติแบบอย่างเม็ดเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามายังสมุทรสงคราม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะโยมนะนี่งั้นดูนาฬิกาหมดเวลาแล้วโยมนะ ว่าจะกล่าว พอสังเขปคาถานิดๆหน่อยๆก็ วันนี้บรรยากาศดีเดี๋ยวผมก็เลยว่าไปเรื่อยๆขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาประสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุขมีความเจริญโชติช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงาน มีอายุวรรณะสุขะโภคะภระปฏิทาน ธนาสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งตามที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซอิทิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมดังมโนรสความปรารถนาทุกประการเทินขอเจริญพร